ถือว่าเป็นรุ่นท็อปที่สุดของ Fortuner ในช่วงเวลานี้ ไม่ได้ขึ้นดอยอ่างขางเสียนานนะครับในเส้นทางบ้านอรุโณทัยถนนลาดยางมะตอยอย่างดีเห็นเส้นการจราจรชัดเจนขับขี่สะดวกสบายไม่ชันเหมือนขึ้นทางฝางตอนนี้ผมมาในช่วงปลายฤดูฝนยังไม่เข้าหน้าหนาวครับ นักท่องเที่ยวในช่วงเวลาขณะนี้เกือบ 15 นาฬิกาแล้วเงียบกริบเนี่ยขับมาคันเดียวเลยครับวิ่งจากเชียงใหม่วิ่งมาทางบ้านอรุโณทัยเนี่ยไม่มีรถตามหลังมาเลย
แนะนำเส้นทางนี้ในฤดูหนาวเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศสองข้างทางมีจุดแวะบ้านเรือนตกแต่งใหม่โดยเฉพาะที่บ้านอรุโณทัยมีร้านสะดวกซื้อถึง2แห่งใกล้ๆกัน
จนมาถึงตรงนี้จุดชมวิวซุยถังมีลานกางเต็นท์มีลานจอดรถกว้างขวางเพราะจากจุดนี้เนี่ยหรืออีกประมาณ14 กิโลเมตรหรือ20 นาทีก็จะถึงดอยอ่างขาง
เห็นกันในโซเชียลมีหมอกเต็มหุบเขาก็เลือกบรรยากาศตามสะดวกว่าจะพักผ่อนที่ม่อนสนหรือจุดชมวิวซุยถังหรือจะพักแรมวันละจุดก็ยังได้เพราะห่างกันไม่มาก
ผมอยู่ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,787 เมตร และตรงนี้ก็คือลานกางเต็นท์ดอยอ่างขาง จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้ให้แพนดูบรรยากาศว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับน้อยมาก เพราะเป็นช่วงฤดูฝนก็อาจจะมีลมแรงในช่วงที่เรากางเต็นท์ ผมเลี้ยวเข้ามาทางที่มีป้ายไร่สตรอเบอรี่หรือว่าเลยขับออกจากบ้านนอแลมานิดเดียวนะครับก็จะเลี้ยวขวาเข้ามาในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวดอยอ่างขางก็จะเงียบสงบแบบนี้แหละครับตรงนี้ก็มีด้านซ้ายมือเป็นจุดชมวิวเป็นไร่สตรอเบอรี่สวยงามครับ
นอกจากไฮไลท์ท่องเที่ยวในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางต้องแวะมาที่นี่ไร่สตรอเบอรี่บ้านนอแลดอยอ่างขางถ้ามาช่วงเดือนมกราคมจะได้ชมดอกซากุระพร้อมกันไปด้วย
ออกมาจากทางไร่สตรอเบอรี่ดอยอ่างขางนิดเดียวด้านซ้ายมือสามารถที่จะจอดชมวิวได้ครับช่วงนี้จอดได้สะดวกหน่อยเพราะว่ากว่าที่สตรอเบอรี่จะเต็มไร่ก็ประมาณเดือนธันวาคมนั่นเลยถึงนักท่องเที่ยว จะแน่นนะครับฐานปฏิบัติการบ้านนอแลครับแล้วก็หมู่บ้านนอแลที่เราเห็นหมู่บ้าน ที่หนาแน่นอยู่ด้านซ้ายมือของผมครับส่วนทางด้านขวานั้นก็เป็นวิวธรรมชาติซึ่งจะติดชายแดนประเทศพม่าก็ต้องมีโชคอยู่บ้างนะครับนี้ช่วง 10 โมงเช้ากำลังจะเช็คเอาท์ ด้านหลังผมนี้หมอกตีฟุ้งขึ้นมาจาก ฐานปฏิบัติการบ้านนอแลและในหมู่บ้านครับก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
จอดซื้อผลไม้ชาวบ้านตรงทางขึ้นฐานปฏิบัติการบ้านนอแลดูจาก Google Maps ฝั่งซ้ายของถนนจะอยู่ในเขตพม่า
ขาขึ้นมาดอยอ่างขาง ผมมาจากทางด้านขวามือคือมาจากทางอรุโณทัยทางเชียงดาวนะครับเดี๋ยวเราจะกลับ ลงทางด้านซ้าย ไปอำเภอฝาง นี่ครับจุด ที่เราจะต้องเลี้ยวขวาไปอรุโณทัยนะครับแต่ ขามาเราขึ้นมาแล้วเรากลับทางฝางกันดีกว่านะครับลองดูสภาพเส้นทางฝนตก บนดอยอ่างขางฉะนั้นเนี่ย ลงทางลาดชันยาวๆแบบนี้ ใช้เกียร์ต่ำเนี่ยจะ safety สุดครับ ผมปรับมาที่ตัว S เลยดีกว่าจะได้เข้าโหมด manual ในการปรับเกียร์ได้ด้วยตัวเราเองที่ Paddle Shift ดูที่หน้าจอก็อยู่ S2 คือเกียร์ 2 ครับค่อยๆไหลลงแล้วก็ ใช้เบรกครับ ใช้เบรกเป็นบางจังหวะ Fortuner ขึ้นลงดอยอ่างขางผมว่าเป็นเรื่องปกติครับ แต่ครั้งนี้เรา มาดูการท่องเที่ยวนอกฤดูกาลบนดอยอ่างขางก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเงียบๆสงบ และการลงทางลาดชันแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติของ Fortuner อีกนะครับของพวกพี่ๆที่ใช้ Fortuner ครับแต่ว่า พื้นตรงนี้จะอันตรายกว่าเดิมนิดหน่อยเพราะว่าพื้นจะฉ่ำด้วยน้ำแล้วก็มีน้ำขังอยู่ แต่เราก็ใช้เกียร์ต่ำลงไปเรื่อยๆครับขณะนี้อยู่ที่เกียร์2ทางหักคดโค้งอย่างนี้ ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ คือช่วงนี้เวลาขึ้นมันเป็นช่วงขึ้นยาวแล้วเวลาลงก็ไปทางลงยาว ถือว่าอันตรายมากครับถ้าไม่คุ้นชินเส้นทาง ผมจะลองกดมาที่เกียร์1ว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยฮะเสียงเครื่องยนต์จะเหมือนเป็น engine brake มากกว่าเดิมครับ เนี่ยขนาดเกียร์1แล้วยังดิ่งลงขนาดนี้เลยครับ จนต้องมีด้านขวามือนะครับเห็นไหมที่เบรกฉุกเฉินถ้าคนไม่ชินทางแล้วเบรกไม่อยู่ก็ ขึ้นไปเลยครับ เกียร์1ก็ยังช่วยได้ดี นี่ลองให้ดูนะครับแล้วแต่ท่านว่าจะใช้เกียร์2ก็ได้ แต่ถ้าผมผลักบวกมาที่เกียร์2จะเป็นยังไง นะความเร็ว องศาความเร็วนะฮะ จะพุ่งเลยฮะแล้วก็ถ้าเรามาเบรกหน้าโค้งอย่างเงี้ยก็จะอันตราย ลงมาเกียร์1ดีกว่าฮะ safety หน่อยครับ ผิวสัมผัสของยางต่อหน้าพื้น ผิวถนนเนี่ยครับมันแฉะถ้าเราใช้เบรกเยอะแล้วมันอาจจะเกิดอาการลื่นไถลได้ครับ สำหรับท่านที่ไม่ชินในการขึ้นลงทางภูเขาครับ เนี่ยทางเกียร์ 2 S2 ยังแบบพุ่งดิงดิงดิงเลยนะฮะแต่ก็ต้องใช้ แตะเบรกด้วยฮะถ้าเกียร์2ไงฮะ FORTUNER GR SPORT รุ่นปรับปรุงใหม่คันนี้ที่อัพแรงม้าเพิ่มขึ้นอีก 20 แรงม้าเป็น 224 แรงม้า แรงบิดสูงสุด นั้นอยู่ที่ 550 นิวตันเมตร โดยเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อน 50 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด
ขับเคลื่อน 4 ล้อ
FORTUNER GR SPORT รุ่นนี้เป็นขุมพลังดีเซลนะครับเทอร์โบ 2.8 ลิตร ฉะนั้นความแรงก็มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ความหนึบความนุ่มนั้นการโยกการแซงจึงต้องมีการปรับช่วงล่างเป็นแบบ monotube มีดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับเพื่อชะลอความเร็วเพื่อกระจายน้ำหนักต่างๆให้ได้อย่างสมดุล
คาลิปเปอร์หน้าหลังสีแดง
ความ balance ในการที่เรากระชากออกไปรถจะมีความ balance มากครับแล้วก็ออกตัวได้อย่างปราดเปรียวมีความดุดันขับสนุกโดยเฉพาะในช่วงของการเดินทาง 100 ถึง 120
หรือถ้าแตะ 2,000 รอบต่อนาทีความเร็วบนหน้าปัดดิจิตอลจะแสดง 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิ่งที่แตกต่างจาก Fortuner Leader 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือพละกำลังในการขับขี่ทางราบต่อเนื่องระหว่างจังหวัด FORTUNER GR SPORT รอบเครื่องยนต์จะไม่ตกหรือวูบหายค่อยๆแผ่ว แตะอยู่แถวๆ 1,800 รอบต่อนาที สังเกตว่าความเร็วอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับต่อเนื่องยาวๆนะครับ ไม่ต้องแช่ใช้ Cruise Control ขับสบายกว่า Leader 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ไม่ต้องออกแรงย้ำคันเร่งหรือดันค้ำคันเร่ง เช่นเดียวกับการไต่เขาสบายใจหายห่วง
อีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมชอบตัว FORTUNER คันนี้ ก็คือในเรื่องของ Handling การขับขี่พวงมาลัยนี่นะครับ
เข้าออกโค้งแม่นยำสัมพันธ์กับพละกำลังและช่วงล่าง ตัวถังใหญ่แต่หักเลี้ยวในที่แคบได้คล่องตัว การที่กำลังไม่ตกในการขับขี่ทางยาวๆแบบนี้ ก็ยังส่งผลถึงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง น้ำมันถังแรกเต็มถังจากทางด่วนประชาชื่น ถึงแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ระยะทาง 711.8 กิโลเมตร น้ำมันเหลือให้วิ่งต่ออีก 67 กิโลเมตร เติมกลับเข้าไปเต็มถังเฉลี่ย 11.51 กิโลเมตรต่อลิตร น้ำมันถังที่ 2 จากแม่แตงขึ้นลงดอยอ่างขาง ลงกลับมาเติมที่แม่ริม ระยะทาง 358.0 กิโลเมตร เติมกลับเต็มถังเฉลี่ย 8.45 กิโลเมตรต่อลิตร น้ำมันถังที่ 3 จากแม่ริมดิ่งตรงกลับกรุงเทพจอดคืนที่บางนา ระยะทาง 120.8 กิโลเมตรหน้าปัดแสดง 12.7 กิโลเมตรต่อลิตรเหลือระยะทางขับได้ 94 กิโลเมตร เอาจริงๆ ใช้ทั่วไปขับ Fortuner Leader 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็ถือว่าเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอยู่ใน playlist เดียวกันนี้ในช่อง YouTube Drive Tripper Fortuner Leader 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อราคา 1,575,000 บาท Fortuner GR Sport ราคา 1,939,000 บาท มีส่วนต่าง 364,000 บาทเป็นอย่างน้อย เพราะถ้าใช้สีตัวถังแบบนี้ Emotional Red Black Top หรือตัวถังสีแดงหลังคาดำ หรือจะเป็นตัวถังสีขาวหลังคาดำ ก็จะต้องเพิ่มอีก 20,000 บาท สุดท้ายก็อยู่ที่ความพึงพอใจส่วนบุคคลนะครับ และสรุปว่าตอนนี้ Fortuner Never Die อย่างแท้จริง เช็คออปชั่นพรีเมียมใน Fortuner GR Sport สัญลักษณ์ GR ที่กุญแจ คอนโซลหน้าและแผงประตูตกแต่งด้วยแถบสี Smoke Silver บุหนังสังเคราะห์สีดำ เดินด้ายสีแดง สัญลักษณ์ GR ที่ปุ่ม Start พวงมาลัยปรับ 4 ทิศทางหุ้มหนัง soft touch เจาะรู พร้อม Center Mark และเดินด้ายสีแดง สัญลักษณ์ GR เบาะหนังผสมหนังกลับด้ายสีแดง และสัญลักษณ์ GR เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ที่ชาร์จไฟไร้สาย ชุดเครื่องเสียง Premium Audio Power Amp และลำโพง JBL 9 ตำแหน่ง 11 ลำโพง ฐานเกียร์ลายคาร์บอนไฟเบอร์พร้อมแถบสี Smoke Silver สวิตช์เลือกโหมดขับขี่ เบรกมือหุ้มหนังเดินด้ายสีแดง เบาะแถวที่ 3 พับตามสไตล์ Fortuner พร้อมช่อง USB และช่องวางของ ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Activate และระบบป้องกันการหนีบ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมหน่วงกลับอัตโนมัติ และระบบควบคุมพร้อมปรับลดความเร็วอัตโนมัติ กล้องมองรอบคันพร้อมมุมมองแบบ 3 มิติ สัญญาณกะระยะหน้าท้าย ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ ระบบเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบแจ้งเตือนลมยาง ไฟหน้าแบบ LED Dual Projector ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน LED แบบ Light Guiding ดีไซน์เฉพาะรุ่น GR Sport ไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED ไฟเลี้ยวหน้าและหลังแบบ LED